เว้า
เออ บ่ละ เอาเดี๋ยวนี้ละนี่ แม่เขียวเว้านี่ละ
<laughs>
ฟังจากปากมันจั่งสิคัก
นี่
คือเฝ้าไปบ่ทัน ไปฮอด 7 โมงแม่เขียวออกบ้านแล้ว
โอ้ ฟ้าวลุกมาใส่บาตรนำมื้อเช้านี้
เออ พอดีอันแม่อันลุยเราสิไปตัดอ้อยก็เลยฟ้าวแม่ลุยก่อน มันเลยว่า
นั่นล่ะครับ
เออ ได้ยินว่าแม่เขียวฝันคักเมื่อคืนนี่ ฝันได้ก็
โอ้ย ไป อันงานเจ้าของแหม เจ้าของอันจัดงานแต่งอยู่ เจ้าของล่ะแต่งเอง บัดนี้อีหมีมันเลยจักไปคาบข้าวสารมาแต่ไส ข้าวสารหอมมะลิอันแหม ถุงละโลละโลแหม มันคาบมาวางไว้ให้ แล้วมันก็ย่างไปคาบอีก ย่างไปคาบอีก ก็เลยว่า เบิดไปลูก บ่เบิดไปคาบมาอีก มันก็บ่คาบมาอีกเลย มันก็เลยมีสามถุง ข้าวสารหอมมะลิ ข้าวมื้อหนึ่งอะ
เออ
เลยว่า ก็เลยคิดว่า คือมันเลขอีหมีสิเข้าลาวซั่นดอก ตัวที่มันคาบให้เฮาเมื่อวานนี่แม่ง เออ คิด
ในฝัน
คิดมาก
เออ
แม่น
ในฝันนี่แม่เขียวฝันว่าได้แต่งงานบ่
แม่น ฝันว่าเจ้าของได้แต่งงาน
แต่งกับไผ
บ่ เจ้าบ่าวบ่ฮู้ แต่ว่าได้นั่งแต่งอะ ได้นั่งแต่งบัดนี้ อันเขาเลยเอาอันเงิน 100 ให้ 100 หนึ่ง ก็เลยไหว้เอา ไหว้เอาแล้วอีหมีมันก็เลยบรรจบกับว่าอีหมีมันคาบข้าวมาวางไว้ให้หั่นล่ะ
เป็นข้าวเจ้าหอมมะลิสามถุง
แม่น ถุงละโล
ถุงละโล
ถุงละโล ที่เคยซื้อกินบ่ ข้าวหอมไทยอันนี้
เออ เออ
เขาสิเฮ็ดถุงละโลนะ
โอ้ โอ้ ซื้อข้าวหอมไทยว่าติ
จ้า ข้าวหอมไทย
แต่งอยู่บ้านนี่แต่บ้านเลขที่ 244 เฮานี่ติ
แม่น จัดงานแต่งอยู่นี่ล่ะ
โอ้
แต่ว่าช็อตเด็ดมันก็เลยคิดว่า
เออ
อยู่ๆ อีหมีมันคาบมาวางไว้ให้ แล้วมันก็ไปคาบมาอีก มันก็ไปคาบมาอีก บัดนี้ก็เลยว่าเบิดไปหมี บ่ทันเบิดไปคาบมาให้แม่อีก แล้วมันก็เลยหยุดบ่ไปเลย แสดงว่ามันเบิด
รู้สึกว่าเลขแม่เขียวให้ไปงวดหั้นเป็นเลขอันบ้านเลขที่เด้เนาะ บ้านเลขที่อันหน้าอันวะ
แม่น ที่ให้ไปว่างหั้นบ้านเลขที่หน้าที่บวชให้แม่ใหญ่
เออ บ้านเลขที่เท่าไหร่ก่อนเหรอ
195
195 เนาะ แล้วหมีคาบให้เป็นอัน สาม สามหยังก็
653
653 บ่
แม่น มันก็เลยมาตรงกันกับอัน
ครับ
ฝันเมื่อคืนนี่ เลยว่าลง ตัว เดียวแขนๆก็น่าซั่นดอก
หรือเลขเขาเข้าแล้วหรือสิเป็นไอ้หมี
อันนั้นล่ะ
เลขไอ้หมีเข้าบ่
แม่นคิดว่าเป็นเลข อีหมีเข้า
เออเป็นแปลกเนาะ
เข้าแล้วคักคักแม่น
มันคือแปลกตรงว่าแต่งงานเนาะ เออ
แม่นเป็นงานแต่ง
เออ
ได้ใส่ชุด เจ้าสาวชุดอิหยังพู้นเด้แต่ว่าเจ้าบ่าวบ่รู้ว่า
โอ้ได้นะ
เป็นแม่น
เอาว่าซั่นเฮาก็สิลง
ว่าก็รอล่ะ
ว่าซั่นเฮาก็สิลงไอ้เรื่องหมีเนาะ
เลขอีหมีตัวเดียวโลด
เอ้ย ตัวใดเอ้ย
353
อ๋อคือว่า353มีนคำให้ตัวใดก็
เอ้า ข้าวสารเด้ข้าวสารสามถุงเลยเอาสามใส่ตัวหนึ่ง
บ่แม่นเขาจะเป็นเก้าตัวเอ้ย
เอาติ
เขาตีเก้าเด้ สามถุงกับสามแล้วมากับห้ากับหกมาซั่นแล้วมันก็ตรงกับเลขมันให้เฮาเด้ล่ะ หก
คันแม่นอีหลีมันคาบให้ก็653เนาะ
เออมีค่าเป็น653เนาะ
แม่น
653ให้เฮาตีว่ามันค่าเขาสามถุงก็คือ93กลับไปนำเนี่ยนะ เออ
อ๋อติ
แม่นตัวเพราะมันหกหกกับสามมันเป็น63มาล่ะ แต่ว่าเฮากลับหัวนำนะ
อืม
เพิ่นอาจจะเฮากลับหัว63 93 53เนี่ย
แม่นแม่นเออซั่นน่ะแม่น
เออ
จักแหล้วว่าข้าวสารสารก็ว่าแม่นสามเนาะ
แม่น บ่เขาสารเขายังไงเป็นเก่าเขาเบิดละมั้งแต่เก่า เออ
<laughs>
ตัวเนี้ยเขาตีเก่านะ
โอ้
เออสามถุงเนาะ
แม่น
มันก็ตรงกับเลขไอ้หมีเขาไหม
โลถุงละโล
ของไอ้หมีมันไอ้
แม่นแม่นมัน
เฮาว่ามันคาบเบิ่น653เนาะ
653เลยคิดว่าเอาไปลงเลขอีหมีว่าเป็นเลขใหญ่เนาะเฮาว่าสิไปซื้อเลขใหญ่
เออ
มื้อคืนฝันเห็นมัน คาบข้าวมาให้
เออ
คาบสามถุง
ข้าวสารสามถุงงานแต่งไม่เขียวไม่เขียวอยู่เท่าใดก็
53คือกัน
53เตรียมเหมือนวะ
จ้า
นี่ไม่เขียว53อีกเอาบ้านนี่ บ้านเลขที่เลย
นั่นแหล้ว
บ้านเลขที่244หมู่3
จ้า
244หมู่3เด้อนะครับ ให้เขามาแต่งงานมันก็สิวนอยู่กับอายุเนี่ยบ้านเนี่ยหมาไอ้หมีเนาะไอ้มีทำนี่เนาะ
แม่นมีอยู่ส่ำนี้ล่ะเนาะ
แต่ว่าผู้ใดมักเลขกัน เลขไอ้ ว่านเลขกันนั้นก็เลขงานบวชเนาะ
งานบวชอัน น้าเพิ่นบวชให้แม่บวชทำบุญ
เออเออ เออ
ทำบุญแจกข้าว
บ้านเลขที่
195
195 เด้อนะครับ อย่าลืมเด้อนะ เออ ให้ผู้ใดมักก็ยังให้เล่นคือเก่าเนาะ
ค่ะ
แม่นๆ เอานะครับ
อันนี้ก็ตรงกันไปเบิด ตรงเทิงเลขอายุแม่ใหญ่
ซึ่ง
แม่ใหญ่ 95
เออ
น้านั่น 56
เออ อ้าว ฮอดได้ 95 อยู่ตัวนี้ไหม ตัด 95 93 อะไรเบิดตัวนี้ไหม
แม่นแม่น เพราะว่ามันกับหัวมันอยู่นำกันเนาะ กับ
เออ
653
เนาะ
65 กับ 65 95 ปีน
มันตรงกับเลขทั้งเลข ตรงทั้งเลขยาย ตรงทั้งเลขไอ้หมี โอ้ ตรงทั้งอายุแม่เขียว เอา พวกนี้ในนี่ล่ะ
เออ
เออ
วนถือเอาฮะเตียเฮา
เออ ครับ
นี่ก็ซื้อ แสดงว่าแม่ แสดงว่าตีผิด เพราะว่า
เอาก็
ตีซื้อนั่น 5335 นะ ซื้อเลขชุดใหญ่
เออ ก็ลองเบิ่ง ก็หามันเข้าก็บ่แน่ดอก หามันเลยตีผิดก็ได้คือกัน แต่ว่าให้ของตีที่ก็ตีจังซี่ล่ะ เพราะว่าเขาส่วนใหญ่เขาตีเก้านะ
โอ้ เออแม่น
เขาก็เป็นเก้า
โอ้ย บ่รู้ เพราะบ่ได้ถามก่อนเนาะ
ครับ
ตื่นขึ้นมาก็ซื้อไว้แต่เช้าๆ เลย
ตกลงว่าแม่เขียวน้อยซื้อแล้วก็ 353 บ่
แม่น
ไอ้หมีว่าไง หมีคาบเนาะ ไอ้หมีคาบเลขมาให้ 653
จ้า
แต่ว่าในฝันนี่เพิ่นงานแต่งเจ้านี่ มีคนให้เงินเจ้า 100
แม่น
บัดนี้หมีก็คาบข้าวสารมา เออ
จ้า
บักหมีก็คาบ ไอ้หมีว่าหมีผู้ชายก็หมาเจ้า
อีหมี อีหมี
อ๋อ เป็นแม่ญิงเนาะ เป็นแม่ญิงเนาะ หมาอีหมีเนาะ คาบข้าวสารมาให้สามถุง
หมาอีหมี
ข้าวสารสามถุงนะครับ เป็นถุงละโล ถุงข้าวเจ้า
จ้า
หมอเลยตีว่าเป็น 93 เออ แม่เขียวน้อยอายุ 53 ปี เกิด พ.ศ. 2515 เนาะ บ้านเลขที่
จ้า
244 หมู่ 3 ถูกต้องเลยเนาะ
จ้า ถูกต้อง
แต่ว่าหมอเลยสิเล่นแต่ในวงเลขหมาอีหมีเด้อ ก็ว่าง่ายก็เล่น
แม่น
93 63 สินะ 53
แม่น แม่น
65 95 เด้ เออ เพราะว่า 95 ก็เป็นเลขยายเนาะ
แม่น จ้า
มีในวงเดียวกันเบิดว่าถ้าไปในชุดทั้งเลขบั้งไฟ ทั้งเลขอายุ เลขไอ้หมีเข้ากันเบิดสุตัว
จ้า
ไอ้ตัดให้ประมาณนี้เนาะ ได้บ่เขียว ได้แล้วเนาะ
ได้
ผู้ใดอยากเล่นเลขบ้านก็เล่นเลขบ้าน 244 หมู่ 3 ผู้ใดอยากเล่นอายุก็ 53 ปีเนาะ
จ้า
อ้าว ขอบคุณแม่เขียวหลายที่แบ่งปันแนวทาง อ้าว ให้เอฟซีโชคหมานเด้อครับ สวัสดีครับ
สาธุ จ้า จ้า